เห็นไหมเนี่ย
ถอยหลังปุ๊บเดี๋ยวถ่ายภาพ
อ่ายิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs> อ่ามองกล้องฮะ อ่า
ไม่เป็นไรเราเอาพี่เบลเป็นตัวแทน
โอเคอ่ะเย่รวมหนึ่งหนึ่งสองสามเย่ เอานับถอยหลังพร้อมกันมาเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลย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 ไปเลยครับประจำที่เลยฮะประจำที่เลยครับมากล้องมานี่ฮะกล้องมานี่ฮะมาอยู่ที่ผมเลยครับพี่นิวมาครับ เอามาเลยฮะโอ้โหนี่นะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยนะครับใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้อยู่แล้วอยากใช้อมาโดในโปรโมชั่นพิเศษ
เศษครับ
สองแถมหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอมาโดกล่องส้มที่น้องอลิสทานนะฮะ
โอ้ยผมทานแล้วกินดีมากลดเก้าโลแล้วนะ
นี่เมื่อก่อนนี่พี่นิวอ้วนกว่านี้อีกนะฮะตอนนี้ผอมลงเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
นะครับหรือกาเน่เนี่ยผิวกระจ่างใสนะครับผลิตจากซัมซุงเกาหลีเนี่ย
ครับ
สองแถมหนึ่งด้วย
สองแถมหนึ่งเหมือนกัน
นะครับชาเขียวลดความดันลดเบาหวานก็สองแถมหนึ่งด้วย
เช่นกันครับ
แล้วก็ชิเลรุน้องแจมฮะชามะนาวกินแล้วผอมก็สองแถมหนึ่งด้วย
น้องแจมครับ อมาโด้ คอลลาเจน
อมาโด้ คอลลาเจนนะน้องใหม่ไฟแรงตัวนี้เนี่ยเป็น pure คอลลาเจนไร้สีไร้กลิ่นไม่ใส่น้ำตาลกินแล้วไม่อ้วนนะครับสองแถมหนึ่งเหมือนกัน
เหมือนกัน
ทั้งห้าตัวนี้สองแถมหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะไม่ว่าจะสั่งอะไรก็ตามนะครับหรือเซ็ตครีมก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
เนี่ยทุกออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ตอนนี้นะครับจนถึงบ่ายสามวันนี้นะฮะ
ครับผม
รับครีมฟรีอีกหนึ่งชุดนะฮะมีครีมให้ให้ดูหน่อยไหมทีมงานวิ่งเอาครีมให้ดูหน่อยฮะหนึ่งชุดนะฮะ
ครีม ครีมนะครับสามหลอดฟรีๆเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
ฟรีๆหย่อนให้ถึงที่ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนี้นะฮะเราจะตัดภาพไปที่ชั้นดาดฟ้านะครับเราจะถ่ายลงมาถ่ายทอดสดตลอดสองชั่วโมงนี้จนถึงบ่ายสามนะครับไลฟ์นี้ตัดทิ้งเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าหมดเวลาการได้ครีมแถมทันที
ครับผม หมดเลย
นะครับใครที่ดูอยู่นะสามารถ add ไลน์ตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ด้านล่างนี้ก็ได้
เซตนี้นะผมไปซื้อตามคลินิกนี่เกือบพันนะ
โอ้ เกือบพันนะตอนสมัยผมทำคลินิกเนี่ยโอ้หลอดหนึ่งเนี่ยอย่างอันเนี้ยสองร้อยกว่าบาทแหละ
ใช่ครับ ใช่
ไอตัวลดฝ้าเนี่ยมีสองร้อยอ่ะนะฮะแล้วสิวนี่ก็มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
ถูกครับ อ่า
นะอันนี้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย
นี่ผมใช้ทั้งสามตัวเลยนะหน้า
น่าดีขึ้นนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีสิวแล้วก็
นี่ผมเนี่ยตั้งแต่บวชมานี่ไม่ต้องอะไรเลยแค่นี้พอนะวันนี้เราส่งให้ใช้ฟรีนะครับสั่งตั้งแต่วินาทีนี้ตอนนี้ถึงบ่ายสามนี้เท่านั้นนะครับแถมอันนี้ทุกชุดเลยไม่ว่าจะเป็นจะซื้อกี่กล่องซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราแถมให้หมดเลย
ใช่ ครับ แล้วแต่ หนึ่งออเดอร์แถมทันที
หนึ่งออเดอร์แถมทันทีนะครับอ่ะก็ย้ำกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวนี้เราไปดูบรรยากาศกันนิดเดียวก่อนที่ภาพเนี่ยจะตัดไปที่ชั้นดาดฟ้าครับอ่ะมาดูฮะโต๊ะแรกของเรานี่เพิ่งรับรถเบนซ์ไปนะฮะพี่นิวฮะ
นะครับฟรีๆเลย ครับผม ครับผม
อ่าเป็นไงวันนี้พี่ต้นพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเลยนะ
พร้อมครับ
วันนี้กะเอาสักกี่กล่องดีฮะ
วันนี้ขอสัก
ห้าสิบ ห้าสิบกล่องเลยนะอ่า
เริ่มไปแค่ประมาณ สามสี่ นาทีนี่มีมายังครับ
สามสิบออเดอร์แล้วครับยังไม่ทันไรเลยนะฮะ
นะฮะ
สามสิบออเดอร์นะนี่ตามมาด้วยพี่บุ๋มบิ๋มพี่โน้ตนะฮะกุ้ง
ยังไม่ได้รถเบนซ์เลย
ได้รถเบนซ์แต่เมื่อเช้ากุ้งเขาเพิ่งตายไปนะกุ้งตัวละสองหมื่น
อ๋อ อ้าว
ร้องไห้ใหญ่เลยนะฮะ
น่าเสียดาย
เออนี่โต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะห้านะครับคุณโบ
พี่กี้จากสุพรรณบุรี
คุณบอยคุณตายพี่โบสุพรรณบุรีมานี่โอมาฮะคุณเตยนี่ลูกเด็กเล็กแดงก็มาครับ
พี่ฟ้าจากพิษณุโลก
นี่วันนี้กี่ออเดอร์แล้วคุณนุ่นของเราฮะ นี่ใครอยากสั่งคนนี้ก็ได้นะครับพร้อมแพ็คเลยนะฮะ ไลน์ แอด อมาโด หกสามหรือหกสี่นะครับเออ
สองแถมหนึ่งนะครับวันนี้
ปลายนี้ก็มีนะคุณโอนะแพ็คอยู่นะครับพร้อมกับลูกชิ้น
ครับผม
อ่านะฮะ <laughs> เออคุณติ๊กนี่มาหมดเลยนะครับโอ้ยบรรยากาศเป็นไงพี่ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมงานนะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นนะครับเออ
ดี ดีใจได้เจอบอสตัวเป็นๆครับ
ได้เจอบอสตัวเหมือนผักเหมือนปลาเลยนะฮะบอสตัวเป็นๆนี่นะครับมาหมดคุณชิงก็เพิ่งรับรถไปนะคุณแหวนมาครับนี่คุณเล็กก็มานะคุณเล็กนี่ขายเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
โอ้ดูหลายโต๊ะครับนี่ทุกโต๊ะเลยฮะพนักงานวุ่นวายเล็กน้อยนะครับอ่า
อันนี้เริ่มแพ็คของกันแล้วเริ่ม
นี่นะฮะเราก็จะมีจุดเขาเรียกว่าเป็นจุด
กองอำนวยการ
กองหน่วยการอยู่ข้างในด้วยคอยเสิร์ฟกล่องไปรษณีย์ให้ตัวแทนฟรีเลยวันนี้นะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวโอกาสนี้เนี่ยย้ำกันอีกทีหนึ่ง
ครับโปรโมชั่น
นะเดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์ถึงบ่ายสามนะครับไลฟ์ผมตัดเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าปิดรับออเดอร์ทันที
ครับ ครับผม
นะไอการแถมครีมนี่เดี๋ยวดูอีกทีว่า ทันไหม
ทันไหม
ถ้ามันล้นจนตอบไลน์ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวเราค่อยคิดกันอีกทีว่าเราจะขยายไหมนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยประมาณบ่ายสามนะครับหลังจากจบจากไลฟ์ของเรา
อ่า ของเรา
ไปติดตามเราได้ที่เพจเบนซ์อาปาเช่นะประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสามครึ่ง
เป็นอาปาเช่ วันนี้อาม่ามาด้วยนะ
อาม่ามาด้วยเหรอโอ้อยากให้อาม่าด่าเราสักทีหนึ่งอะอาม่าด่าเราแล้วเราดังเหลือเกิน
มาด้วยอาม่ามาด้วย ใช่นะ
นะแบบเอออาเบ้งน่ะเออ
ทำไมไม่ค้ามาโลกเขาจะเล่นรวยๆ
เออไม่แน่เดี๋ยวดูดิว่าวันนี้อาม่าจะด่าเบนว่าอะไร
อ่านะครับ
รวมถึงสี่โมงครับคุณแม่เอ่อมือเขาเรียกอะไร
ยังไม่ใช่ลูกอ่อน
ท้องใหม่ลูกลูกยังไม่คลอด
อ่า
นะฮะคุณออฟฟี่และชีสเค้กนะครับ
ว่าที่คุณแม่ว่าที่คุณแม่
เออเพราะว่าออฟฟี่กับชีสเค้กเนี่ยโหเป็นคู่บุญเรามาตั้งแต่เปิดตัวกล่องส้มกล่องม่วง
ใช่
สองปีมาแล้ว
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
นานแล้ว
วันนี้ขอย้อนกลับมาดูความยิ่งใหญ่ของอมาโดซิ
ใช่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะช่วงสี่โมง
ว่าจะเป็นยังไง ครับ สี่โมง
ไปติดตามเพจที่ออฟฟี่ได้เพจออฟฟี่เนี่ยมีแถมอามาโดเซ็ตพรีเมียม เก้าพัน บาทนะฮะ
กี่เซตดิ
สิบเซต
สิบเซต
อามาโดพรีเมียมกล่องละ เก้าพัน เนี่ยแจกฟรีสิบเซตด้วย
สิบเซตเลย
นะครับแล้วก็รวมไปถึงวันนี้ใครที่อยากเป็นตัวแทนอามาโดแบบไม่สต็อกของนะฮะหรือว่า
ครับ
เทน card เนี่ยนะครับก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยที่แอดที่ไลน์ Amado เทน card นะครับพิมพ์ตรงตัวเลยฮะ
ครับผม
L อ่าเนี่ย Amado เทนการ์ด
เนี่ยอามาโด ten card สิบนะอามาโดสิบ
นะฮะ Amado สิบการ์ดนะครับ
นะการ
Amado เทน card นะครับ add ไปเลยนะฮะวันนี้สมัครเนี่ยมีสิทธิพิเศษมากมาย
เยอะแยะมากมาย
ง่ายๆแค่ซื้อ Amado อะไรก็ได้ สามพัน บาทบวกเงิน หนึ่งพัน
สำหรับคนที่อยากรวยแต่ไม่อยากลงทุนเยอะ
ใช่แล้วครั้งหน้าเนี่ยซื้อ Amado ลดกล่องละ